สวัสดีนะครับ ปอแก้วขนมไข่สวัสดีนะครับ อืม นี่เราสอนทำขนมไข่ที่บ้านปอแก้วขนมไข่นะครับ ตอนนี้ก็ เอ่อสี่โมงเย็นเกือบจะห้าโมงเย็นแล้วนะครับ แต่เราก็สอนกันนานแล้วนะครับผม <laughs> เพิ่งจะมาไลฟ์ช่วงที่ ขนมกำลังจะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ นี่ ที่ไลฟ์นี้อยากจะประชาสัมพันธ์ให้พี่นุด้วยนะครับผม อ่า คือว่า พี่นุเนี่ยก็ จะทำขายนะครับผมอยู่ที่ ตลาด เซฟเขาเรียกว่าเซฟวันใช่ไหมครับ
เซฟวันครับ
เซฟวันทางเข้า เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ ประตูอะไรนะ
ประตูกรุงเทพครับ
ประตูกรุงเทพนะครับ ก็เดี๋ยวพี่นุเนี่ยนะครับเรียนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะไปทำขายที่ตลาดเซฟวันทาง ประตูประตูกรุงเทพไหมเขาเรียก
ครับ
ประตูกรุงเทพนะครับตลาดประตูกรุงเทพนะครับผมตลาดเซฟวันนะครับผมก็ อ่าโอ้อันนี้อันนี้ กำลังใส่ไส้เนยนะท่านผู้ชมนะอันนี้คือเนยแท้นะท่านผู้ชมนะจะเป็น สีเหลืองอ่อนๆนะครับเนยแท้กินแล้วก็จะหอมเนยฟุ้งเลยนะครับ ใส่เนยลงไปเลย รอบนี้ทำแปดลูกนะรอบนี้นะนี่ นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่มีการได้มาทำขนมเพราะว่า อยู่ในวงการรถยนต์ครับ <laughs> อยู่วงการรถครับผมแล้วก็วงการเสื้อเนี่ยครับท่านผู้ชม พี่นุก็มีแบรนด์เป็นมีแบรนด์เสื้อเป็นของตัวเองด้วยนะครับ อ่าแบรนด์เสื้อของพี่นุก็คือชื่อแบรนด์อนูใช่ไหมพี่
อนุช็อป
อนูช็อปนะครับอ่ามีเสื้อขายในโฆษณาเสื้อให้ด้วย
ครับ
<laughs> ใครอยากได้เสื้อเนื้อผ้าดีๆสวยๆก็ก็เข้าไปดูได้นะครับอนูช็อปนะครับผม อ่าแล้วก็เดี๋ยวขนมเนี่ยขนมไข่เนี่ยก็จะไปขายอยู่ที่ตลาดเซฟวันประตูทางเข้ากรุงเทพนะครับผมก็เอ้ยเขาเขาเขาเปิดกี่โมงนะพี่ตลาดนั้นน่ะ พี่นุ
ตั้งแต่ประมาณสี่โมงยันเที่ยงคืนครับ
สี่โมงถึงเที่ยงคืนเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้โห นานนั้นน่ะ
นานครับ
นานมากเลยก็คือ เอ่อท่านใดที่แบบว่าอยู่แถวๆนั้นที่ได้ไปตลาดนั้นก็ไปหาเดินซื้อได้นะครับเดี๋ยวพี่นุก็คงไปเปิดร้านที่นั่นนะครับเพราะว่า เตรียมคีออสเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ก็มาเรียนแล้วก็เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าวันไหน ที่พี่นุไปลงขายเป็นทางการแล้วเดี๋ยวผมอาจจะไปรีวิวให้ที่ร้าน <laughs> นะครับผมนี่มาดูฝีมือมาดูฝีมือก่อน นี่เป็นฝีมือที่ พี่นุทำนะครับนี่ เรียกได้ว่ามีคนแพ็คให้เรียบร้อยนะครับผมสวยงามมาก อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นไส้เนยมั้งเนี่ย อืมสวยนะครับ อันนี้ครั้งแรกนะ ครั้งแรกนะครับเนี่ย อืม นี่เป็นขนมไข่นะครับหน้ายิ้มนะ อ่าแต่เรายังไม่ได้ตีหน้าให้ยิ้มให้มันยิ้มนะครับวันนี้ อ่ารอขนมสุกเดี๋ยวมาดูดูแพ็กเกจ ดูแพ็กเกจจิ้งอันนี้นะท่านผู้ชม นี่ อันนี้แพ็กเกจชิ้นเดียว สวยมากสวยมากเลยนะครับ แพ็กเกจชิ้นเดียวนี้สวยมากนะ โอ้โอเคเลยอันนี้ไส้เนยสวย อ่า ยิง ใส่อันนี้ก็ได้เลยนะครับ อันนี้ก็สามารถวางได้เลยนะพี่นุนะ
อ่า
เนี่ย อันนี้แพ็กเกจชิ้นเดียว สวยเป็นพื้นสีทองนะ สวยงามมากนะครับ พี่นุก็จะใช้แบรนด์นะครับ ที่ชื่อว่ามีเอกนะครับผมนี่ชื่อเพราะมากนะครับมีเอกนะครับ ก็ อยู่ที่ตลาดเซฟวันถ้าใครเดินไปผ่านไปเจอแบรนด์มีเอกนะก็เข้าไปแวะอุดหนุนกันได้เลยนะครับ อ่า signature ก็จะมีไส้ เนยสดนะไส้เนยสดนะครับผมมีเนยสดมีช็อกโกแลตนะครับมีมันม่วงนะครับท่านผู้ชม อร่อยแน่นอนนะครับ ชอบเนี่ยชอบชอบหน้าเนี้ย <laughs> ชอบ ชอบไปไม่ใช่หน้านี้ชอบไปแพ็กเกจนี้สวยมากน่ารัก ก็ จะมีขายนะครับ เอ่อ กล่องก็จะมีขายขนาด สองชิ้นก็มีเนาะพี่เนาะสองชิ้นอ่าสองชิ้น มีสองชิ้นมีสี่ชิ้นมีสองชิ้นมีสี่ชิ้นนะครับนี่ก็จะมี อันนี้เป็นเป็นขนาดสองชิ้นนะครับนี่สวยงามมาก นะครับ โอ้ไส้ทะลักออกมาด้านบนเลยเนี่ยครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นช็อกโกแลตนะเนี่ย ช็อกโกแลตชิพนะครับใส่ลงไปนะครับ อันนี้เป็นกล่องขนาดสองชิ้นนะ สองชิ้นนะครับผม ที่มีขายอยู่ที่ตลาดนะครับเซฟวันนะอันนี้ที่พี่นุ๊กจะไปขายที่นั่นนะเซฟวัน สองชิ้นนะครับอันนี้แต่กล่องชิ้นเดียวเนี่ย ยังไม่ไม่ไม่ได้ขายนะครับอันนี้เอาไว้จัดเบรกนะ <laughs> เอาไว้จัดเบรกไม่ได้ขายนะครับอันนี้ แล้วก็จะมีกล่องสี่ชิ้นนะเดี๋ยวกล่องสี่ชิ้นแล้วก็
อ๋อ
จะให้ดูหมดแล้วใช่ไหมพี่
ครับ
โอเค เกลี้ยง กล่องสี่ชิ้นก็จะเป็นประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะนี่ กล่องสี่ชิ้นก็เดี๋ยวขายเนี่ยก็จะติดบงติดแบรนด์อะไรให้เรียบร้อยสวยงามนะครับผมอ่าวันนี้มาเรียนยังไม่ได้ติดแบรนด์เนาะไม่เป็นไรนะครับผม อ่าใส่อะไรก็ได้ครับ ไม่ไม่ใส่
ไม่ใช่แล้วครับ
<laughs> ปิดฝั่งนี้ไปฝั่งนู้น
เป็นฝั่ง
ใช่อ่าเพราะว่า เพราะว่าฝั่งนู้นมันไม่มี ไอ้ฝั่งนี้มันไม่มีสองอัน ฝั่งนู้นก็ให้มันเหลืออยู่ครึ่งเดียว
ครับ
เหมือนครั้งก่อน <laughs> ทำทำได้นะพี่นุเนาะ
ทำได้ครับ
ทำได้ทำได้ทำได้ คือพี่นุทำได้ครับเดี๋ยวต้องไปฝึกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะฝึก ฝึกมือให้ชิ้นจริงๆก็ได้อยู่นะแต่ให้ฝึกให้มันชิ้นเท่ากันนิดนึงนะครับ ฝึกให้ลูกที่บ้านกินจนอิ่มไปเลย <laughs> อันนี้กล่องสี่ชิ้นท่านผู้ชมสวยนะครับผมอันนี้กล่อง อันนี้กล่องสองชิ้นนะครับสวยทั้งสวยทั้งสองแบบเลยนะ นี่ นะครับ อืม แพ็คให้ดูเรียบร้อยมีฐานเรียบร้อยนะครับ แต่ว่ากล่องหกหกชิ้นเนี่ยก็ไม่แน่นะอาจจะมีก็ได้นะเพราะว่า เผื่อบางคนเขาแบบ อยากได้ ไปฝากคนโน้นนี่นั่นอะไรพี่ก็ลองพิจารณาดูนะครับเผื่อว่ามันเผื่อว่ามันขายดีเผื่อว่าเราอยากจะเพิ่มกล่องแล้วก็สามารถที่จะใส่กล่องหกชิ้นได้เนี่ยกล่องหกชิ้นนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าสวยนะ
น่าคิด มากเลย
สวยงามมากอืม นี่ ใครว่าสวยยกมือขึ้น
คนทำค่ะ คนทำค่ะคนทำว่าสวย
<laughs> สวย อันนี้กล่องอันนี้กล่องหกชิ้น กล่องหกชิ้นกล่องสองชิ้นกล่องสี่ชิ้น นี่วันนี้ผมไม่ได้พิมพ์หัวข้อนะครับผม รีบ รีบไลฟ์ไม่ได้พิมพ์หัวข้อกลัวแป้งหมดหมดแต่คุยก็เลยลืมเลยนะครับ ลูกค้าหาย คนดูหายไปเลยหมดวันนี้นี่สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูวันที่พี่นุเปิดร้านแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวแวะเวียนไปเยี่ยม <laughs> อืมสวยงามมากนะครับ
โอเค
จบ
เตาสุดท้าย
แต่ว่ามันไม่มีสองอันนี้
เตา
ไม่มี
ตัวของ
เตาสุดท้ายนี่ฉุกละหุกไปนิดนึง
แป้งหมด
<laughs> แป้งหมดแป้งหมดนะครับแป้งหมด
แป้ง
โอเคนะท่านผู้ชมนะ
ได้อยู่
อ่าโอ้ได้อยู่สวยอยู่
นี่นี่ก็ได้ค่ะ
<laughs> เออ
อ่า
เออสวยอยู่นะเออยังไงก็
โอเค ได้อยู่
ยังไงนะครับผมท่านผู้ชมที่เข้ามาดูย้อนหลังนะก็ยังไงฝากด้วยนะครับผมที่ตลาดเซฟวันนะครับผมอยู่ประตูทางเข้ากรุงเทพนะครับเป็นตลาดที่เปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะครับก็ยังไงฝากไปด้วยนะครับ อ่าชื่อแบรนด์นะครับที่พี่นุเปิดร้านก็คือ มีเอกนะครับผมไข่พรีเมียม <laughs> นี่จริงครับท่านผู้ชมมีเอ็กไข่พรีเมียมนะครับยังไงฝากด้วยนะครับผมก็ เอ่อเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมไปล้างเตาทำความสะอาดให้พี่นุดูก่อนนะครับผมยังไงก็เจอกันนะครับผม เจอกันไลฟ์สด ครั้งหน้านะครับผมเนาะพี่นุเนาะโอเคพี่นุนะครับผมบ๊ายบายนะครับเจอกันท่านผู้ชมนะครับผมสวัสดีครับ
เลยครับ